สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ นิทานก่อนนอนกับ นิทานสอนใจ วันนี้จะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวที่สะท้อนพลังของเมตตาธรรม เรื่องของชายคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นมหาโจรผู้โหดเหี้ยม แต่กลับได้กลายเป็นพระอรหันต์เพราะได้พบพระพุทธเจ้า เรื่องนี้มีชื่อว่า จากมหาโจรสู่อรหันต์ พลังแห่งเมตตาที่เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต ในอดีตกาลมีชายหนุ่มชื่ออหิงสกะ เขาเป็นศิษย์เอกของอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงมาก เฉลียวฉลาด ว่านอนสอนง่าย และเป็นที่รักของทุกคน แต่เพราะความอิจฉาของเพื่อนบางคน เขาจึงถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนคิดร้ายต่ออาจารย์ อาจารย์ผู้หลงเชื่อคำยุยง จึงมอบคำสั่งสุดโหดร้ายให้กับเขา ถ้าอยากบรรลุวิชา จงฆ่าคนให้ครบหนึ่งพัน อหิงสกะเชื่อสนิทใจและเริ่มทำตาม เขาฆ่าผู้คนไปมากมาย จนได้ฉายาว่าองคุลิมาล เพราะเขาเก็บนิ้วมือของเหยื่อมาร้อยเป็นพวงคล้องคอ ชาวบ้านต่างหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความหลงผิด จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้เห็นพระพุทธเจ้า และคิดจะทำร้ายพระองค์เช่นกัน เขาวิ่งตามด้วยความเร็วที่สุด แต่ไม่ว่าจะวิ่งเท่าไหร่ ก็ไม่อาจตามทัน จนเขาตะโกนขึ้นว่า ท่านสมณะ หยุดก่อน พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า เราหยุดแล้วองคุลิมาล แต่เธอสิยังไม่หยุด เพียงประโยคเดียวเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจของเขา องคุลิมาลหยุดนิ่ง น้ำตาไหลพราก เขาเข้าใจว่า หยุด หมายถึงการหยุดทำชั่ว หยุดเบียดเบียน หยุดกิเลสที่ผลักให้เขาหลงทาง องคุลิมาลวางดาบลง กราบแทบเท้าพระพุทธเจ้า และขอบวชในพระพุทธศาสนา ตั้งแต่นั้นมา เขาปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง จนสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์จากคนที่เคยพรากชีวิตผู้อื่น กลายเป็นผู้ให้ชีวิตทางธรรมแก่คนทั้งหลาย เรื่องขององคุลิมาลจึงเป็นเครื่องเตือนใจเราว่า ไม่มีใครเลวเกินกว่าจะกลับตัว และไม่มีใครดีเกินกว่าจะหลงผิด เมตตาเพียงคำเดียว อาจเปลี่ยนหัวใจที่มืดมนให้กลับมามีแสงสว่างได้อีกครั้ง แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณได้หยุดเพื่อฟังเสียงของใจตัวเองหรือยัง ขอให้วันนี้ทุกคนได้นอนหลับอย่างสงบ ด้วยใจที่เต็มไปด้วยเมตตา และพบกันใหม่ตอนหน้าในรายการนิทานก่อนนอนกับนิทานสอนใจ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์เรื่องราวดีๆ เพื่อส่งต่อธรรมะในใจไปด้วยกันนะครับ